สวัสดีครับ อันนี้เป็น EA เอามาดัก sell แนวต้านนะครับ แนวต้านแนวรับนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ อันนี้เขา อันนี้ผมตั้งใจร้อนนะครับ ใช้เปิดออเดอร์ทุก ห้าสิบ จุดนะครับ เป็นทองคำนะครับ แล้วแต่ละออเดอร์จะเอากำไรแค่ สิบ ดอลนะครับ แล้วก็กำไรรวม สองร้อย ดอลถึงตัวไหนก่อนก็เอาตัวนั้นนะครับ ก็อันนี้ stop loss ตั้งไว้ไกลนะครับ สองพัน นะครับ ทีนี้ก็เขาจะเปิดมาแล้วนะครับ ไม้แรกอยู่ตรงนี้ครับ ห้าสิบ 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 ก็เปิดไปนะครับ อันนี้ก็จะได้ยอดมา ตอนนี้ก็เปิดไปทั้งหมดประมาณ สิบเก้า ไม้นะครับ มันจะมีอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ทีนี้ ที พี ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ดอลนะครับ ทับ สองร้อย ก็คือถึงตัวไหนก่อนก็ตัวนั้นนะครับ ตอนนี้ติดลบอยู่ประมาณ แปดสิบห้า ดอลนะครับ ก็ต้องรอมันยุบลงมาแถวๆนี้นะครับ ลองดูนี่ครับ จะจบในรอบนี้ไหมครับ นี่ครับ ที่เปิดออเดอร์ไปนะครับ นี่ก็เริ่มมีบวกมาแล้วครับ อันนี้ติดลบอยู่ สามสิบ สามสิบ กว่าดอล สี่สิบ กว่าดอลใช่ไหมครับ ลองดูนะครับ ถ้าลงมาอีกก็น่าจะจบนะครับ อันนี้ทดสอบ run นะครับ เพราะผมเห็นแนวต้าน เอช หนึ่ง นะครับ มีแนวต้านนะครับ ตอนนี้ยุบมาแล้วนะครับ ดูมันจะปิดไหมครับ อันนี้ให้ดู เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า นะครับ ยังไม่ยอมนะครับ น่าจะลงมาแถวๆนี้นะครับ อันนี้เก็บสั้นๆไปนะครับ อันนี้ก็จะเห็นไหมครับจุดแดงๆก็คือเปิดเปิดเปิดนะครับ แต่ถ้ามันลงมาเราจะไม่ follow ครับ ถ้าขึ้นไปก็เปิดนะครับ ขึ้นเปิดขึ้นเปิดขึ้นเปิดครับ เราก็จะได้ไม้สวยๆ แต่ก็ยังมันก็แลกกับการที่ต้องเปิดเยอะนะครับ อันนี้ไม่ยอมลงนะครับ แต่เริ่มเริ่มมีอาการตรงต้านแล้วนะครับ ที่ เอช หนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ ก็อันนี้คือลองดูนะครับ จะ ที พี ไหมครับ ลุ้นกันนะครับ ที พี ก็เปิดใหม่นะครับ เปิดเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมทีผมรันพอร์ต demo นะครับ ไม่ได้พอร์ตจริง spread ค่าทองนะครับ ประมาณ สามสิบสี่ ดอลลาร์ค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ผมใช้ อ่า balance ที่แสนดอลนะครับ แต่ก็กดเล่นกดลองไปเยอะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ครับ คือเป็น demo ครับ ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ก็อยากดูตอน ที พี นะครับ มันจะรวบไม้นะครับ อันนี้ไม่ลงนะครับ ก็อาจจะทำให้ต่อนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นดูกันดูสักพักนะครับ แต่ใกล้แล้วนะครับ จริงตัวนี้ผมไม่เห็น อ่า ลองดู อ่า ตัวนี้ติดลบอยู่ที่ ประมาณ เจ็ดสิบ ดอล แปดสิบ ดอลนะครับ ติดลบอยู่เท่านี้นะครับ ต้องลงมาน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม้ไม้สุดท้ายนะครับ ถึงจะเก็บกำไรได้นะครับ หรืออาจจะเล่น sideway นะครับ ก็ ต้องลองดูนะครับ คือไม่ได้martingale นะครับ เปิดหลอดเท่ากัน เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ลงนะครับ ขึ้นต่อนะครับ ก็ยังเป็น high ขึ้นต่อเรื่อยๆนะครับ เราจะดัก sell ครับ ใจมันรักครับ อันนี้มาแล้วนะครับ มาแล้วจากเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้กำไรหกสิบสี่นะครับ เจ็ดสิบดอลนะครับ มาลงมาแล้วนะครับ ดูเขาจะ ที พี ออกนะครับโยกมาแล้วนะครับ มามาแล้วนะครับ ไม่น่ารอดนะครับ มาอย่างนี้นะครับ เพราะมันต้องอาศัยเส้นเส้นแดงข้างบนนะครับ เส้น arc นะครับ ในการ อันนี้ profit ร้อยสี่สิบดอลแล้วนะครับ เห็นไหมครับร้อยสองร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ออเดอร์เคลียร์เคลียร์ออเดอร์นะครับ ไล่ทยอยปิดแล้วครับปึ๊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 บพอร์ตสะอาดนะครับ จุดนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลงต่อนะครับ